พระเอกตุ๊กตาทอง สส.5 สมัย รู้หรือไม่ว่าเขาเคยเป็นแชมป์มวยสากล เช้าแดดสดใส ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เสียงนกร้องเพลงรื่นหูเหมือนทุกวัน บั้นปลายชีวิตของชายวัย 73 ปีกำลังบริหารความสุขของตน ด้วยการตัดแต่งไม้ประดับรอบบ้าน เพื่อนบ้านผ่านทางมาส่งยิ้มและกล่าวทักทาย ทุกคนรู้จักชายร่างสูงใหญ่ หน้าตายังเหลือเขาคมคายคนนี้ดี อาจจะมีบางคนเท่านั้นที่เป็นคนต่างถิ่น อาจเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสวน แท้ที่จริงแล้ว เขาคือเจ้าของบ้านหลังงามต่างหาก และเป็นถึงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสถึง 5 สมัย ความเรียบง่ายสมถะทำให้แดดเช้าน่ามองกว่าทุกวัน ผู้ชายคนนี้คือ รณฤทธิชัย รณฤทธิชัยมีชื่อเดิมว่าชำนาญคานเขต มีชื่อเล่นว่าแขก เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2492 ที่บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันแยกออกเป็นจังหวัดยโสธร คุณพ่อชื่อสารคาร เป็นชาวปากีสถาน มีอาชีพทำสีย้อมผ้า และขายเนื้อวัวในตลาดอำเภอ คุณแม่ชื่อท่อนคานเขต เป็นลูกอีสานขนานแท้ เด็กชายแขกชำนาญคานเขต มีพี่ชายเป็นนักมวยดัง ชกประจำอยู่ที่เวทีมวยทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี มีฉายาว่าณรงค์ชัยน้อย ขวัญใจอิสลาม พอเริ่มมีชื่อเสียง พี่ชายถูกส่งไปชกที่กรุงเทพมหานคร ในรายการมวยรอบ8พญายม ได้รองแชมป์กลับมา เด็กชายแขกชำนาญ มีพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนศรัทธาวิทยา1 อำเภอเมือง อุบลราชธานี เขาได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์เชยอาสาพล บรมครูมวยแห่งเมืองดอกบัว ฝึกซ้อมมวยสากลสมัครเล่น จนกระทั่งได้ขึ้นชก และเป็นแชมป์มวยนักเรียน จึงทำให้หนุ่มน้อยลูกครึ่งคนนี้ ตัดสินใจเข้าเรียนต่อที่วิทยาลัยพละศึกษา ได้เป็นตัวแทนไปแข่งชกมวยสากล ระดับนักเรียน ได้เป็นแชมป์กรมพละศึกษา ขณะเรียนอยู่ปี 2 การศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปี 2514 อายุ 22 ปี ด้วยใบหน้าหล่อเหลาคมคายสไตล์แขกขาว เขาได้รับการติดต่อให้ไปถ่ายแบบปกหลัง ให้หนังสือลลนา ได้ค่าตัว 300 บาท และทุกเย็นวันพุธ แขกชำนาญคานเขต เขาจะไปคลุกที่สำนักพิมพ์นิตยสารลลนาเสมอ ไปชงกาแฟให้พี่ๆทีมงานบ้าง หาเรื่องพูดคุยเล่นหัวกันบ้าง เผื่อใจว่ามีงานอะไรให้ช่วยทำ เพื่อหาลำไพ่พิเศษขณะเรียนหนังสือ ผลจากการถ่ายแบบปกหลังทำให้ได้ถ่ายปกหน้า พอถ่ายปกหน้าก็เริ่มเป็นที่รู้จักของวงการ กลางปี 2514 รังไพรัตน์สังวริบุตร ผู้จัดผู้ผลิตและผู้กำกับการแสดงละครยุคนั้น เห็นภาพแขกชำนาญบนปกจึงสนใจได้ติดต่อมาทางหนังสือลลนาทันที สุวรรณีสุคนธาเจ้าของหนังสือจึงได้ตามตัวหนุ่มแขกชำนาญให้ไปพบกับรังไพรัตน์สังวริบุตร ต่อมาจากแขกชำนาญคานเขตได้เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ในการแสดงว่ารณฤทธิชัย เล่นหนังโทรทัศน์ให้ไพรัตน์สังวริบุตรคู่กับนางเอกรองนางสาวไทยวริศราวชิราภัยถ่ายทำที่ฟาร์มโชคชัยโคราช เขาเรียนอยู่ปี 2 จึงได้ถ่ายทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ พอหนังโทรทัศน์เรื่องนั้นออกอากาศ เขาได้ค่าตัวตอนละ 500 บาท คิดสุวรรณสอนเป็นหนึ่งในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เพิ่งจบการทำหนังจากสหรัฐอเมริกามาหมาดๆกำลังคิดจะทำหนังเรื่องคนกลางแดดปี 2522 ได้ทาบทามให้รณฤทธิชัยมาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ประกบกับนางเอกหน้าใหม่เช่นกัน เบญจวรรณบุญญากาศ ร่วมกับนพดลดวงพร หนังแนวสมจริงไม่อิงตลาดหนังบูเรื่องนี้ ส่งผลให้รณฤทธิชัยแจ้งเกิดทันที หนังสือพิมพ์ลงข่าวพระเอกหน้าใหม่สไตล์ลูกครึ่งอย่างครึกโครม ปี 2519 จากหนังเรื่องน้ำตาหยดสุดท้าย ไพโรจน์ใจสิงห์ประกบกับดวงใจหทัยการ รณฤทธิชัยเคยเล่นเป็นแค่นักแสดงสมทบ พอคนกลางแดดแจ้งเกิด คิดสุวรรณสอนก็ได้สร้างหนังโทรทัศน์ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องสิงห์สยาม โดยให้รณแสดงคู่กับนางเอกปริศนาโลหนันท์ออกอากาศทางช่อง 7 ขาวดำหรือช่อง 5 ในปัจจุบันได้เพียง 6 ตอนเท่านั้น ก็เกิดเหตุการณ์ทางการเมือง 14 ตุลาคม 2516 ขึ้น รณฤทธิชัยที่มีใจฝักใฝ่ทางการเมืองบ้างแล้ว ได้เข้าป่าไปกับเขาด้วย เมื่อพระเอกทิ้งหนังโทรทัศน์ไปกลางคัน คิดสุวรรณสอนผู้กำกับได้ลงข่าวทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ตามหาพระเอกให้กลับมาด่วน ปรากฏว่ารณฤทธิชัยไม่ยอมออกมาจากป่า กระทั่งผู้กำกับหนุ่มไฟแรง ต้องไปประกาศลงหนังสือพิมพ์เดลินิวส์อีกครั้ง ครั้งนี้รณยอมออกจากป่าเพื่อไปพบกับผู้กำกับตามนัดหมาย ที่บ้านผู้กำกับหนุ่มใจกลางเมืองหลวง เขาได้โยนบทหนังให้กับรณและพูดว่าลองอ่านดูสิครับรณ เรื่องนี้ผมตั้งใจเขียนให้คุณเลยนะครับเผื่อคุณจะชอบ นี่คือที่มาของเรื่องคนกลางแดด ปี 2522 ตอนนั้นรณฤทธิชัยมีใจรักงานการเมืองมากแล้ว ตั้งใจจะลงสมัครผู้แทนราษฎรในปี 2522 หนังเรื่องนี้ว่าด้วยการต่อสู้ทางชนชั้น เริ่มถ่ายทำปี 2520 คาดว่าจะเข้าฉายปี 2521 และเมื่อเขาลงเล่นการเมืองปี 2522 ก็คาดไปอีกว่าหนังเรื่องนี้ออกฉายคงพอจะโปรโมทเขาได้เป็นอย่างดี แต่ผลการเลือกตั้งปี 2522 ผลปรากฏว่าเขาสอบตกหนังที่คาดว่าจะได้ฉายก่อนเลือกตั้ง กลับกลายเป็นว่าไปฉายหลังเลือกตั้งเสียอย่างนั้น ต่อจากนั้นก็มีหนังเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมาย เช่นนายฮ้อยทมิฬปี 2523 The Guide ปี 2523 มือปืน ปี 2526 ซึ่งถือเป็นหนังที่ทรงพลัง ลุ่มลึกและเหนือกาลเวลาเรื่องหนึ่งของวงการหนังไทย ระหว่างนี้เขาก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรื่อยมา และก็ปรากฏว่าเขาสอบตกถึง 6 ครั้งด้วยกัน จนกระทั่งถึงปี 2538 จึงสามารถชนะการเลือกตั้งได้เป็นสสสมใจ สังกัดพรรคชาติไทย เป็นสสประจำจังหวัดยโสธรถึง 5 สมัยด้วยกัน จากนักเรียนสู่นักมวยสากลสมัครเล่น เป็นนายแบบ เป็นพระเอก กระทั่งเล่นการเมืองครั้งแรกปี 2522 ก่อนจะประสบความสำเร็จเป็นสสปี 2538 เส้นทางชีวิตของหนุ่มลูกครึ่งคนนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายแค่พลิกฝ่ามือ หากไม่อึดจริง คงมาไม่ถึงขนาดนี้ เล่นหนังดีตีบทแตก โดยเฉพาะบทตำรวจในเรื่องมือปืน ปี 2526 ฝีมือกำกับการแสดงของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล จากเรื่องครูสมศรี ปี 2529 ส่งผลให้รณฤทธิชัยได้รับถึง2รางวัลจาก2สถาบัน คือรางวัลนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม รางวัลตุ๊กตาทอง และสุพรรณหงส์ทองคำ ตอกย้ำฝีมือการแสดงด้วยรางวัลสุพรรณหงส์ปี 2534 สาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม จากเรื่องคนเลี้ยงช้าง ผลงานการกำกับของท่านมุ้ยอีกเช่นกัน รณฤทธิชัยเคยสมรสกับนักแสดงสาว เจ้าของฉายาสะโพกดินระเบิด ไก่ดวงชีวันโกมลเสน ก่อนเลิกร้างกันไป และเธอเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 4 เมษายน 2563 ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว สิริอายุ 64 ปี 69 STORIES ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ชีวิตของรณฤทธิชัยเหมือนนักปั่นจักรยานไต่เขา แต่ละลูกกว่าจะข้ามได้ ต้องอาศัยแรงกายแรงใจ ฟันฝ่าอย่างสุดกำลัง รสชาติของความพยายาม เผยความหนักหนาล้าเหนื่อย แต่ก็ให้ดอกผลที่หอมหวานยั่งยืนยาวนาน และสมถะเรียบง่าย สง่างาม โลกกลมๆ มีมุมหนึ่งมุมสำหรับเราเสมอ รณฤทธิชัย จากพระเอกนักการเมือง สู่คุณปู่ผู้น่ารักในวันนี้ ขอให้มีความสุขมากมายครับ